ตอนที่ 259 หลังจากที่ซือวูหยานะครับ เขานั้นได้บอกต่อถึงข้อความที่ยู่ชางหลงฝากมาให้กับ ยู่เฉิงไห่บัดนี้นั้นยู่เฉิงไห่ก็ได้แต่หัวเราะออกมาเบาๆนะครับ เมื่อยู่ชางหลงนั้นจะท้าสู้เขาหลังจากนี้อีกครึ่งปี เขานั้นได้พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้อในเมื่อเจ้านั่นต้องการแบบนั้นข้าก็จะเติมเต็มความปรารถนาให้กับเจ้านั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับซือวูหยาได้ถามขึ้น ท่านอาจารย์เคยพูดเอาไว้ การเข้าร่วมจินถิงซานน่ะจะทำให้พวกเราทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำแต่ถึงแบบนั้นท่านอาจารย์ก็ไม่อนุญาตให้ศิษย์ทั้งหลายฆ่ากันเอง นี่ถือเป็นกฎเหล็กของจินถิงซานตั้งแต่เริ่มต้นศิษย์พี่ต้องการที่จะทำแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ ซือวูหยานะครับที่ถามเสร็จยู่เฉิงไห่กลับหันมามองและพูดขึ้นเฮ้เจ้าควรจะถามคำถามนี้กับศิษย์พี่รองของเจ้ามากกว่านะยู่เฉิงไห่ได้พูดออกมา แต่ท่านเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเรานะขอรับ ใช่แล้วข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเจ้า ในฐานะที่ข้านั้นเป็นพี่ใหญ่ข้าควรที่จะเป็นที่พึ่งพาในฐานะที่ข้าเป็นพี่ใหญ่ข้าควรจะอดกลั้นมากกว่านี้ ในฐานะที่ข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ข้าควรจะผ่อนปลนและปล่อยผ่านให้มากกว่านี้ เมื่อใดก็ตามนะครับที่ยู่เฉิงไห่นึกถึงเรื่องนี้ ตัวเขาก็จะสงบสติอารมณ์ลงได้ และในตอนนี้เองก็เช่นกัน ครู่ต่อมานะครับยู่เฉิงไห่ก็เดินไปตบไหล่ซือวูหยาก่อนจะเดินออกจากกระท่อมไป เฮ้ออย่าพูดถึงเรื่องน่าเศร้าแบบนั้นเลยข้าจะรีบหาวิธีคลายผนึกมนตราให้กับเจ้าเอง ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองขนาดนั้นหรอกศิษย์พี่ข้าพยายามติดต่อ และจะคิดหาวิธีทำลายผนึกด้วยตัวเอง ยังไงซะ นี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ทำข้าเกรงว่าจะมีเพียงแค่ท่านอาจารย์เท่านั้นที่สามารถคลายผนึกนี้ได้ อยู่เฉิงไห่ได้หยุดเดินนะครับก่อนที่จะพูดขึ้น เจ้ากำลังวางแผนทำอะไรกันสือวูหยายิ้มโดยที่ไม่พูดนะครับ ตัวเขาโค้งคำนับยู่เฉิงไห่ก่อนที่จะพูดขึ้น เดินทางระวังด้วยนะศิษย์พี่ ตัดภาพมาที่จินถิงซานนะครับ บัดนี้พระเอกของเราก็เดินไปที่แผนที่ภาพเก่าแก่ที่เพิ่งได้มาจากกล่องก่อนหน้านี้ ตัวเขานั้นนะครับได้มองข้ามจุดจุดหนึ่งบนภาพไป เห็นได้ชัดว่าภาพวาดเก่าแก่นี้นั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ที่เหลือแน่ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดเก่าแก่หรือแผนที่ก็ตามแต่ มันจะต้องมีความสำคัญมากพอ ถึงกับต้องทำเป็นภาพวาดแบบนี้ ลู่โจก้มหน้านะครับ ตัวเองลงก่อนที่จะมองไปที่ภาพวาดและทำการศึกษา หลังจากที่ผ่านไปครู่หนึ่งตัวเขาพบว่าส่วนหนึ่งของภาพเก่าแก่นั้นมันว่างเปล่าอยู่จริง ๆ นะครับ <coughs> ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น นอกเหนือจากนั้นนะครับ สิ่งอื่นๆล้วนแล้วแต่ยังเป็นอะไรที่คลุมเครือ มันเป็นเพียงแค่โครงร่างเท่านั้น โชคดีที่ลู่โจนั้นมีความทรงจำของจีเทียนเต้านะครับ เขานั้นคุ้นเคยกับโลกยุทธภพเป็นอย่างดี แม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับแผนที่ก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นเขาสามารถร่างมันในหัวได้คร่าวๆนะครับ ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะมั่นใจว่านี่นั้นจะต้องเป็นสถานที่หนึ่งในพระราชวังแน่ มณฑลหยาง มณฑลจิ้ง มณฑลเหลียง มณฑลยี่ มณฑลชิง มณฑลหยง ลู่โจได้พูดต่อ นี่มันป่าม่านหมอก แล้วก็หลงเป่ยหลงสี่ทางทิศตะวันออกของทะเลวังวนงั้นเหรอ ตรงนี้นั้นมันว่างเปล่า ลู่โจได้เหลือบมองไปที่ทางตะวันออกนะครับ สุดขอบภาพวาดนอกเหนือจากมณฑลเหลียงแล้ว ที่ที่เป็นพื้นที่ทางตะวันออกนั้น มันยังเป็นที่ที่เผ่าพันธุ์อื่นอาศัยอยู่ ยังมีพื้นที่ของหลงเปยอีกด้วย แผนที่นี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่ว่างเปล่า ลู่โจหันมามองที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับ แม้ว่ามันยากจะเชื่อแต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นคงจะไม่มีอะไรผิดไป เจ้าเย่ เสียงที่นุ่มลึกนะครับ ได้ดังขึ้นและแล้วในเวลานี้มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยพลังลมปราณพระเอกเรียกเจ้าเย่ของเรามา เจ้าเย่ที่อยู่ศาลาทางใต้นะครับ เมื่อได้ยินนางก็รีบมาในทันที ศิษย์พี่หยวนเอ๋อนั้นนะครับ ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับสายสะพายนิพพาน นางกำลังลอยอยู่ในอากาศ ศิษย์น้องเล็กข้าไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้าหรอกนะ ท่านอาจารย์กำลังเรียกหาข้า ศิษย์พี่เข้าใจข้าผิดแล้ว ข้าจะไปกับท่านด้วยต่างหากล่ะ ทั้งสองได้ตรงไปที่ศาลาทางตะวันออกด้วยกันนะครับ ไม่นานทั้งคู่ก็ถึง ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เรียกหาศิษย์สินะคะ ศิษย์ทั้งสองนะครับกำลังยืนอยู่ด้านนอกห้องนั่งเล่น ทั้งสองคารวะลู่โจผู้เป็นอาจารย์อย่างพร้อมเพรียงกัน ลู่โจเดินออกมาพร้อมกับชำเลืองมอง เอาล่ะ ส่งจดหมายนี้ไปหาเจียงอาเฉียนซะ บอกให้เจ้านั่นค้นหาที่ที่เป็น บอกให้เจ้านั่นค้นหาของที่เป็นของพวกเราจินถิงซาน ท่านอาจารย์ ศิษย์พยายามติดต่อกับเจียงอาเฉียนมาหลายวันแล้ว แต่ถึงแบบนั้น หมอนั่นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมา เจ้ายี่ได้ตอบกลับ ไอคนไร้ยางอายนั่นไว้ใจไม่ได้สินะ หยวนเอ๋อได้พูดเสริม พระเอกลูบเขานะครับ ดูเหมือนว่าในครั้งนี้จะมีอะไรคลุมเครือมากกว่าที่คิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเจียงอาเฉียนจะรับมือได้กับทุกสถานการณ์เขาไม่คิดเลยว่าเจียงอาเฉียนจะทรยศในเวลาแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเจียงอาเฉียนยังเป็นพวกที่รักตัวกลัวตายนะครับ เหนือสิ่งใดเขาไม่มีทางที่จะทำอะไรแบบหาเรื่องใส่ตัวแน่ ลู่โจนึกถึงคำพูดเจียงอาเฉียนนะครับ ที่เคยพูดถึงเหวยสู้หยานที่กำลังอยู่ในมณฑลจิ้ง เป็นจดหมายฉบับสุดท้าย บางทีหลี่จิงยี่นั้นนะครับ อาจจะอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน เจียงอาเฉียนตามเจ้าพวกนั้นไปไม่ได้สินะ ถ้าหากพวกเรายังติดต่อเจ้านั่นไม่ได้อีกแล้วล่ะก็เห็นทีพวกเราจะต้องไปด้วยตัวเองแล้ว เจ้ายี่นะครับ ได้ยินแบบนั้นก็ตกตะลึงเล็กน้อย หลังจากที่พระเอกพูดจบ ในตอนนี้นะครับ นางตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ท่านอาจารย์ ด้วยวรยุทธ์ที่ศิษย์มีมันช่างอ่อนแอยิ่งนัก พวกเราควรจะส่งศิษย์พี่ซีไปไม่ดีกว่าเหรอ เนื่องจากในครั้งนี้นะครับ พระเอกต้องการจะไปและจะพาเจ้าเย่ไปด้วยนั่นเอง ลู่โจเหลือบมองไปที่เจ้าเย่อย่างจริงจัง โดยปกติแล้วนะครับ นางจะเป็นลูกศิษย์ที่จงรักภักดีและกระตือรือร้นในการทำภารกิจด้านนอกเหตุไฉนเลยวันนี้ อยู่ๆนางนั้นดูเหมือนไม่เต็มใจ ตัวเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะครับนางจะรู้สึกกลัวแบบนี้ พระเอกพูดขึ้น เจ้ากำลังกลัวอยู่อย่างนั้นเหรอ ศิษย์แค่กำลังกังวลว่าจะทำให้แผนของท่านอาจารย์ล้มเหลวเจ้าค่ะ เจ้าเย่ได้ตอบกลับมา ท้ายที่สุดแล้วลู่โจสั่งการขึ้นมาใหม่ งั้นไปเรียกศิษย์พี่สี่ของเจ้ามาซะ ค่ะท่านอาจารย์ เจ้าเย่รีบกลับไปนะครับอย่างไม่ลังเล ลู่โจมองเจ้าเย่ที่เดินจากไปนะครับ ดูเหมือนว่าเจ้าเย่จะรีบร้อนเป็นพิเศษ ศิษย์คนที่5อาจจะซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ก็เป็นได้ หลังจากเรื่องราวของเย่เทียนซินนั้นนะครับ ได้คลี่คลายลง ค่าความจงรักภักดีของเจ้าเย่ก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ค่าความจงรักภักดีของเจ้าเย่นั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน แต่เมื่อพูดถึงพระราชวังเจ้าเย่กลับแสดงความรู้สึกกลัวออกมาเล็กน้อย หรือว่าบางทีนางนั้นอาจจะข้องเกี่ยวกับอะไรบางอย่างหรือใครบางคนในพระราชวังกันแน่ ลู่โจนึกภาพตอนที่ไปช่วยเจ้าเย่ออกมานะครับ ตัวเขาจำได้ว่าเจ้าเย่นั้น เริ่มต้นจากการไม่มีอะไรเลย เมื่อเห็นนางมีพรสวรรค์ในการฝึกยุทธจีเตียนเต้าจึงรับนางมาเป็นศิษย์นะครับ และหลังจากนั้นแล้วดูเหมือนว่าพระเอกของเรานั้นก็จะจำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ ยิ่งดูแลสั่งสอนศิษย์เข้มงวดมากเท่าไรนะครับ ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น ท่านอาจารย์ศิษย์เพิ่งฝึกสายสะพายนิพพานได้คล่องขึ้นแล้วหยวนเอ๋อนั้นเดินเข้ามานะครับ อย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์นี่ก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว ได้โปรดให้คำแนะนำสั่งสอนศิษย์ หยวนเอ๋อนะครับ ดูเหมือนว่าต้องการพูดอะไรบางอย่าง ลู่โจรูปเขานะครับ ตัวเขานั้น บัดนี้ที่ผ่านมากำลังยุ่งอยู่กับหลายเรื่อง เป็นความจริงที่ตัวเขาไม่มีเวลา สั่งสอนลูกศิษย์ทั้งหลายเลย มีอะไรก็ถามมาเถอะ หยวนเอ๋อได้ตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา ได้โปรดประมือกับศิษย์เพื่อสั่งสอนศิษย์ด้วยเถอะว่าศิษย์นั้นกำลังขาดเหลืออะไรกันแน่ ลู่โจเงียบไปขณะหนึ่งนะครับ ในขณะที่ตัวเขารูปเขาเจ้าเย่หยวนเอ๋อของเราแม่งเล่นท้าสู้ลู่โจเอาซะแล้วนะครับ บัดนี้ การต่อสู้ระหว่างศิษย์อาจารย์นั้นมันไม่ได้รับว่าเป็นการฝึกซ้อมหรือประมือนะครับ การทำแบบนั้นจะมีแต่ การเอาชนะศิษย์โดยไม่ได้รับคำชี้แนะสั่งสอนอะไรมากนัก ลู่โจต้องการจะชี้แนะศิษย์คนนั้นตามสไตล์การฝึกฝนมากกว่า ศิษย์แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกัน การใช้วิธี การแบบนั้นนะครับ การอบรมสั่งสอนดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับลู่โจ ลู่โจเองก็มีพลังวรยุทธ์ไม่ได้สูงส่ง เมื่อคิดถึงพลังที่ตัวเองมี คงจะไม่สามารถรับมือหรือว่าชี้แนะอะไรหยวนเอ๋อด้วยการประมือได้แน่ ข้าควรที่จะปล่อยให้นางฝึกฝนด้วยตัวเองจะดีกว่า พระเอกคิดในใจ ในตอนนั้นเองหมิงซื่ออินก็มาถึง ท่านอาจารย์เรียกหาศิษย์อยู่อย่างนั้นเหรอขอรับ ลู่โจพยักหน้า เอาล่ะ จงฟังคำสั่งข้า ถ่ายทอดคำพูดของข้าไปให้เจียงอาเฉียน บอกเจ้านั่น ให้หาทุกอย่างที่ข้องเกี่ยวกับจินจิงซานที่อยู่ในพระราชวังให้ข้า ถ้าหากเจ้านั่นไม่ตอบกลับแล้วก็เจ้าจงไปตรวจสอบด้วยตัวเองซะ ขอรับท่านอาจารย์ หมิงซื่ออินกำลังหันหลังกลับไป ลู่โจเห็นแบบนั้นก็ได้หยุดเอาไว้ ช้าก่อน ท่านอาจารย์มีอะไรหรือขอรับ หมิงซื่ออินได้หันกลับมาถาม เมื่อไม่นานมานี้ศิษย์น้องเล็กของเจ้าเพิ่งผ่านการฝึกฝนใช้อาวุธ เจ้าลองไปประลองกับนางดูแล้วกัน ลู่โจได้พูดออกมาอย่างช้าๆ หมิงซื่ออินพยักหน้าตอบรับ ได้ครับท่านอาจารย์ เมื่อไม่นานมานี้ศิษย์เองก็ได้ศึกษาเคล็ดวิชาเวหาพงพนาเพิ่มเติมจนฝีมือได้พัฒนาไปแล้วเช่นกัน ถ้าหากมีโอกาสศิษย์เองก็อยากให้อาจารย์ชี้แนะด้วย ลู่โจก็ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเคร่งขรึม สามหาว ก็ไม่เพียงแต่ยวนเอ๋อนะครับ หมิงซื่ออินของเราเองมันเอานะครับ มันคิดจะท้าประลองกับลู่โจนะครับ จริงๆไม่เชิงว่าเป็นการท้าประลองนะครับ แต่เป็นการขอคำชี้แนะประมือ อย่างที่เรารู้พระเอกอยู่ในขั้นเซินถึง คงไม่ดีแน่ถ้าต้องมาต่อสู้แบบตรงๆกับเราลูกศิษย์นะครับ ที่อยู่ในขั้นหยวนเซินเจีย พระเอกของเราพลังลมปราณสู้ไม่ได้ หรือถ้าเผลอใช้การ์ดไปลูกศิษย์ก็มีแต่ตายกับตายนั่นแหละนะครับ ศิษย์ไม่กล้าศิษย์ผิดไปแล้ว หลังจากโดนพระเอกด่านะครับ หมิงซื่ออินก็รู้แล้วว่าตัวเองพูดจาอวดดีไปหน่อย ศิษย์น้องเล็กของเขานะครับ เป็นที่ชื่นชอบของผู้เป็นอาจารย์ การที่นางจะพูดขอร้องอะไรตรงๆไปก่อนหน้านี้นั้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ตัวเขานั้นนะครับกลับอาจหาญไป การเลียนแบบพฤติกรรมของหยวนเอ๋อก่อนหน้านี้ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง ลู่โจพูดออกมาอย่างเฉยเมย ไปขอร้องศิษย์พี่สามของเจ้าก็แล้วกัน ขอรับท่านอาจารย์พรสวรรค์และวรยุทธ์ที่ต้วนมู่เซิงมีไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าหมิงซื่ออินเลย ถ้าหากต้วนมู่เซิงฉลาดเหมือนกับหมิงซื่ออินนะครับ ปัดนี้บอกได้เลยว่าวรยุทธ์ของเขานั้นคงจะไม่ได้น้อยไปกว่ายู่ชางหลงเป็นอย่างแน่นอน และ <coughs> แล้วจะเป็นยังไงกันถ้าหากต้วนมู่เซิงมาฮะ <laughs> แล้วจะเป็นยังไงกันถ้าหากต้วนมู่เซิงมาขอคำชี้แนะของจากข้าด้วยล่ะ พระเอกของเรานะครับเห็นศิษย์อย่างหยวนเอ๋อรวมไปถึงหมิงซื่ออินขอประมือ เขาเองก็จินตนาการถึงวันที่ต้วนมู่เซิงมาขอคำชี้แนะนะครับ บัดนี้พระเอกของเรากำลังตัดสินใจ ในตอนนั้นเองนะครับ ภาพของฮั่ววูเต๋าก็ปรากฏขึ้นมาในอากาศ แม้ว่าฮั่ววูเต๋าจะอยู่นะครับ แต่เขานั้นก็มีแนวโน้มจะทำให้ ตัวของลู่โจนั้นนะครับ ยากที่จะหลีกเลี่ยงท้าประลองด้วยฮั่ววูเต๋าเคยมีปมสะสมมาอยู่ในใจนะครับ โดยตลอด 20 ปีที่ผ่านมา แล้วใครกันล่ะที่เหมาะสมจะสั่งสอนฮั่ววูเต๋าได้ ใช่แล้วครับ ลิงลั่วก็บาดเจ็บฟานลี่เทียนก็ยังไม่ฟื้นฟูวรยุทธ์เช่นนั้นแล้ว คำตอบก็คงจะมีแต่จีเทียนเต้า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้พระเอกก็ได้แต่ส่ายหัว ช้าก่อน ลู่โจได้เรียกหมิงซื่ออินก่อนที่เขาจะจากไป ครับท่านอาจารย์ หมิงซื่ออินได้หันมา ผู้อาวุโสหัวได้ร่วมการต่อสู้ที่แท่นประลองดอกบัวอย่างมาก ถ้าหากไม่มีอะไรเหลวก็ให้เขาไปพักผ่อนซะ หมิงซื่ออินสับสนนะครับ รู้สึกว่ามันแปลกๆ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูในตอนหน้านะครับ เจียงอาเฉียนคนดีคนเดิมของเราเป็นอะไรไปหรือเปล่า ไฉนเขาถึงได้เงียบไปหลายวันหลายตอนแบบนี้นะครับ ก็เจียงอาเฉียนเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใครๆก็น่าจะชอบกันนะครับ เขาเป็นถึงองค์ชายลำดับที่3เลยนะครับ แถมยังมีความรู้ความสามารถมีความฉลาดแล้วก็มีสายข่าวอันยอดเยี่ยม ดูเหมือนตัวเขายากที่จะเคลื่อนไหวนะครับ เนื่องจากโดนศิษย์ลำดับที่7อย่างสือวู่หยาเนี่ยได้ส่งคนมาติดตามว่าใครกันแน่นะที่คอยยื่นมือช่วยและให้ข่าวจินติงซานอยู่นั่นเอง ตัวเขาจึงเคลื่อนไหวลำบากณเวลานี้นั่นเอง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะในตอนนี้ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูกันว่าเนื้อหาจะมีอะไรให้เรานั้นได้ รับชมมีเนื้อหาอะไรที่ทำให้เรานั้น แบบว่าพีคๆกันหรือเปล่า โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ